ทุกคนคะนี่คือมะยมฝรั่งที่เราคนไทยชอบเรียกกันเนาะหรือ gooseberry นั่นเอง ตอนนี้นี่คือต้นนี้เป็นต้นที่ลูกสุกเขาจะเป็นสีแดง สีแดงเข้มแบบนี้นะคะ ตอนนี้ใกล้สุกแล้ว แต่ก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่ในส่วนของเปลือกเขาเนาะ เนี่ยลูกเข้มๆแบบนี้ค่ะ ใกล้สุกแล้ว เขาสุกแล้วแต่ยังไม่แบบไม่ค่อยงอมมากนะ เล็กอยู่บ้านแม่ย่าค่ะ อร่อยมาก แม่ย่าเล็กจะบอกทุกทีที่เล็กมาเก็บนะคะ ว่าต้องรอให้มันสุกก่อนนะถ้าอยากกินนะเดี๋ยวปวดท้องนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หารู้ไหมว่าเรากินกันสารพัดนะ สุดยอดอะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
Gick de äta, mor? Ja, de var väl inte riktigt klara ännu.
Nej.
Det är väl lite mer tid.
Ja. Men du ser, de har lagt ner.
Inte klokt.
โอ้ กด
Jag tycker om dem.
Vi får vänta någon vecka till.
Ja.
Vad hade jag här i lådan? Var det dill och rädisor?
Ja.
Eller rädisor och här dill.
Ja, ja.
Vad hade du här då? Så?
Ja, dill.
Vad?
Rädisor. Här också.
Här har jag också dill och rädisor.
Ja, jag hade bara det.
Ja, det här är rädisor.
Ja.
Så här kommer dill.
อันนี้ก็เป็นลูก svartvinbär นะคะ หรือ blackcurrant นะคะ ใกล้สุกแล้ว สุกแล้วแต่ยังไม่งอมเนาะ ยังมีรสชาติเปรี้ยวอยู่นะ เล็กมาแอบเก็บลูก redcurrant ของข้างบ้าน <laughs> เขากิ่งเขายื่นมาตรงนี้ไง นี่ไง Röda vinbär redcurrant นะคะ คือที่บ้านแม่ย่าเล็กไม่มีไง นี่ เปรี้ยว
Och gömmer ju under träd, jag ser dem också.
นี่ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้ดอกนี้สวยมากเล็กชอบ อุ๊ย อันนี้ สมุนตรอนหรือว่าสตรอเบอรี่ป่า เต็มเลยอ่ะ แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่เนี่ยสตรอเบอรี่ป่าเต็มเลยทางนู้น
Vad ser du nu för någonting?
หยุดสมุนตรอน
Nej.
นี่เห็นไหม อันนี้เนี่ยแม่ย่าพยายามถอนทิ้งทุกปีนะ คะ
Och du, jag har klippt av dem här, men det märks inte.
Jag har gjort det.
Ja, jag har gjort det. Jag får ta och klippa av de långa igen om ett tag.
อ๋ออันนี้มันมี ดอกด้วยเหรอ
Ja, för jag vill inte ha dem så höga.
Mamma,
Ja.
det finns blommor på det busken också.
Ja, det gör det. De blommar.
โอ้ยเพิ่งรู้ว่า ต้นนี้มันออกดอก
Ja, de är så söta så.
ด้วย Jättefina.
Ja, de var vita förut och nu har de färgat om sig till röda.
Aha.
Oh ja.
Har du sett Kling?
Nej.
Här, titta. Här.
Förstår du, de var så fina vita så.
นี่เลยกำลังจะโชว์สตรอเบอรี่ป่า พอดีมาเจอดอกไม้ของต้นพุ่มไม้ที่แม่ย่าปลูก ไว้
De har ju blommat en gång. De blommar hela. De vissnar och sen så blommar de om igen.
อุ้ยสตรอ เบอรี่
Ja. Ja.
วันนี้เล็กหยุดเนาะ ก็มาหาแม่ย่าค่ะมา กินกาแฟ
De är inte tokigt. Om man säger då.
Så. Varsågod.
De är jättegoda. Ja. Och du har fler där också. De är söta. De är söta och goda, älskling. Ja.
นี่อุ้ยลูกใหญ่ เรากำลังพิจารณาน้องนกว่าทำไม
Ja, vad söt.
นั่งอยู่ตรงนั้นนานมาก
Ja,
เลย
du är så söt så, vet du det?
<laughs>
Lille vännen. Ja, så gosig så.
แม่ย่าเล็กชอบเอาขนมปังให้เขากินค่ะ แล้วก็เหมือนจะแบบประมาณว่ารอขนมปังอะค่ะ เนาะนั่งอยู่นานมากเป็น 5-6 นาทีแล้วค่ะ ยังไม่ไปไหนเลย น่ารัก เป็นลูกนกค่ะ แต่บินได้แล้วนะ <laughs> มาแล้ว ดูสิ ขนมมา แล้ว
Jag vet inte hur mycket jag ska kunna få i munnen.
ดีใจ จังเลย
Den är större släpper jag. Ta den istället.
หิวมากเลยอะดูดิ กินใหญ่เลย อันนี้ก็ดอกคัสมีนนะคะ บ้านแม่ย่านะ
Ska vi iväg själv på återvinning igår? Eller ska jag ta med mig?
คัสมีน
Jag ska du ta åter dit?
แม่ย่ามีต้นสนเก่าแก่ต้นหนึ่งนะ นานมากแล้ว ตั้งแต่แม่ย่าปลูกบ้านอะ
Den andra vägen.
ทุกคนเล็กมาอยู่ที่ป่า มาดูเห็ดกะลุง
Lite blueberry.
<laughs> มาดูเห็ดกะลุงพี่ตา พี่ตาดูอยู่เปล่า พี่ตาดูอะไรมันเกาะขาเล็กอะ พี่ตาดูอะไรมันเกาะขาเล็ก หนอนตัวใหญ่มาก
Var det någon?
อ๋อ หนอนอะไรไม่รู้ตัวเบลอเลย เกาะขาตกใจหมด โอ้ ตายแล้ว หนอนอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มาก ไม่ยอมปล่อยอ่ะ โอ้โห ติดแน่นมากเลยอ่ะ ออกไป อ้ายุงกัด นี่หล่นไปแล้ว หนอนอะไรไม่รู้ อู้ มีอีกไหมอ่ะ ไม่มีเห็ดเลยพี่น้องจ๋า เห็ดยังไม่เกิดเลยอะ เดินหาเห็ดกับลุงก็ไม่มี
Mjölk omkring.
โอ้ลุงเจอบลูเบอรี่อะไรนะสตรอเบอรี่ป่า
Wildberry.
Wildberry
Ja.
ได้ไม่แก่เหรอ
Ja, kom och titta.
เสีย เก็บใส่ปากหน่อยดีกา มีหนอนอีกไหมเนี่ย โอ้นี่ไง
Där.
นี่ไงนี่ไง
Här också det jag.
สตรอเบอรี่ป่าทุกคน เจอสตรอเบอรี่ป่า
Ja, bakom här då.
เจอสตรอเบอรี่ป่า นี่ แถวนี้ไม่ค่อยมีนะบ้านพี่หมงเต็มเลยอะ ที่พี่หมงไปเก็บอะโอ้โหสุดยอดอะ
Mm.
อยากตามหาสตรอเบอรี่ป่า นานๆเจอลูกกลมๆนี่อร่อย
Okej.
คือเล็กก็ออกมาจากบ้านแม่ย่านะคะ แล้วก็เนี่ยโอ้โหลุงหนอน
Jaha, har en till någon?
หนอนเกาะหนอนหรือตัวอะไรวะ <laughs> ใส่ตะกร้าเห็ดเลย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะลุง Inte så mycket
Mm.
โอ้นี่ไง เริ่มแบบเริ่มฉ่ำแล้ว เริ่มแบบไอ้นี่แล้วอะอะไรนะ เริ่มงอมอะชิมหน่อย หวานมาก
One sweet.
โอ้ยไม่มีเลยลุงปะเหอะปะ กริ๊งปะ
Ska vi åka?
ทุกคนดู อ้าวนี่ไงอีกหน่อยนึง อันเนี้ยก็คือ klöver นะคะ ดอก klöver แล้วก็ไม่มีเวลาเก็บอีกเลยอ่ะเดี๋ยวต้องเก็บตาก ดอก klöver คือจะบอกว่าเล็กกับลุงอ่ะเดินมานานมากเดินมาแบบ โอ้ยเดินแบบสามป่า ไม่เจอเห็ดสักดอกเห็ดเหลืองก็ไม่มีเห็ดอะไรก็ไม่มีนะ ในที่สุดเล็กก็มาเจอเห็ดชนิดหนึ่ง เห็ดอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวให้ดู เดินจนลุงบอกว่ากลับเหอะไม่มีเห็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม่รู้เห็ดอะไร ให้ดู เนี่ยไม่รู้เห็ดอะไรก็ไม่รู้อะ ขึ้นสีขาวสวยมากเลย ใต้ใบเป็นกลีบนะ ใต้ใบเป็นกลีบ ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเหมือนกัน เป็นสีขาว นุ่มมือจับแล้วนุ่มมือมาก เนี่ยที่เจอก็เจออยู่แค่เนี้ย <laughs> ไม่เจอเห็ดอะไรเลย เดี๋ยวเล็กจะลองเดินไปดูตรง ที่เจอปีที่แล้วตรงนี้ก่อน เผื่อมีอ่ะ โอ้ตายแล้วทุกคน ปีนี้จะได้เก็บเห็ดกับเขาไหมเนี่ย วันนั้นเจอแบบกลุ่มหนึ่งอ่ะ ก็ดีใจแบบมากแล้วอ่ะ พอมาเดินหาจริงๆแล้วมันไม่เจอเลยนะ ไม่มีเลยอะเห็ดอ่ะ เขาควรจะออกได้แล้วนะ สวีเดนบางที่นี่เก็บกันแบบ เป็นสิบสิบกิโลแล้วนะคะ แต่เล็กยังไม่ได้เก็บเลยอะ แปลกจังเลย ลุงก็แบบว่าปลอบใจเล็กมากเลยบอกว่า มันยังไม่เกิด มันยังไม่เกิด เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่วันหลัง <laughs> คือเรื่องของเรื่องลุงก็คงเหนื่อยด้วยค่ะลุงก็คงเหนื่อยด้วยแบบว่า เดินมาหลายป่าแล้วแบบไม่เจอเห็ดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการปลอบใจกันเล็กน้อยว่า เดี๋ยวมันยังคงไม่เกิดนะ เดี๋ยวเขาก็เกิด เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีอ่ะ ไม่มี ไม่เจอเห็ดเลย คือเป็นป่าที่เล็กมาเก็บเห็ดไอเนี่ยนะ เห็ดผึ้งขาลายอ่ะ เห็ดผึ้งขาลายก็ยังไม่เกิด ไม่มีเห็ดอะไรเกิดเลย อย่างสักดอกเดียว ก็เจอแต่เห็ดสีขาวที่เล็กเก็บที่เล็กดูเมื่อกี้ค่ะ ไม่รู้เป็นเห็ดอะไรเหมือนกัน แปลกมาก น่าจะเกิดได้แล้วนะเห็ดเนี่ย แบบแปลกจริงๆ ลุงก็เดินตามต้อยต้อย น่าสงสาร น่าสงสารลุง <laughs> เมื่อปีที่แล้วเล็กเจอตรงไหนเนาะกลุ่มเบลอเลย ถ้าเกิดว่าเขาแบบ คือเล็กก็อยากรู้ว่าเขาเริ่มเกิดหรือยังไง ถ้าเกิดว่าเห็นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบใจชื้นขึ้นมานิดนึงว่าเขาเริ่มแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม่เห็นสักดอก <sighs> หมดหวังแล้ววันนี้ กลับบ้านดีกว่า เล็กไม่รู้ว่าปีนี้จะได้เก็บเห็ดเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่า กังวลยังไงก็ไม่รู้ กังวลว่าจะ ไม่มีเห็ดให้เก็บอ่ะ ก็คือแบบว่า ถ้าเกิดจะได้เก็บแบบ สะใจอะไรอย่างเงี้ย คงต้องไปหาพี่หมวงอ่ะ ให้พี่หมวงพาเก็บอ่ะ หรือว่ามันยังเร็วเกินไปแบบ คือที่เล็กกังวลเพราะว่าคือ แถบอื่นๆเขาก็ได้เก็บกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของสวีเดนในบางเขตเนาะ แต่ว่า เขตเล็กยังไม่ได้เก็บมันก็เลยกังวลนิดๆไง เฮ้ยแต่ไม่ต้องกังวลหรอกพี่หมวงยังไม่เริ่มเก็บเลย พี่หมวงกับแม่ขวัญก็ยังไม่ได้เริ่มอ่ะ ก็เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วค่อยมาดูใหม่อีกทีนึงเนาะ จะกังวลไปใหญ่เพิ่งเริ่มต้นเดือนกรกฎาใช่ไหมทุกคน ลุงเขาน่ารักอะนะมาเป็นเพื่อน แต่ว่าเมื่อกี้เล็กเห็นเห็ดไอเนี่ยเห็ดผึ้งขมอะ เห็ดผึ้งขมเขาจะเริ่มออกก่อนนะ ออกก่อน ก็เดี๋ยว ค่อยมาดูกันอีกทีนะทุกคนนะ วันนี้คือ กลับบ้านมือเปล่า ไม่ได้เห็ดเลย เดี๋ยวถามลุงว่าลุงจะกินอะไร และอยากกินพิซซ่า พิซซ่าอีกแล้วพิซซ่าหน้าเห็ด <laughs> จะกินเห็ดให้หนำใจเลยวันนี้ ลุงนั่งในรถละ ลุงนั่งรอในรถละ ไม่มีเลยไม่มีวี่แววว่าจะมีเห็ดเกิด ทั้งที่ เห็ดตรงนี้ก็เคยเกิดเห็ดพิษ เห็ดอะไรที่กินไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่เกิดนะคะไม่มีเลยอะ ก็ยังไม่ถึงเวลามั้งเพราะว่า เขตบ้านเล็กอะมันเป็นเขตที่ฝนเพิ่งตกเนาะ เพราะว่า ฝนเนี่ย ไม่ค่อยตกไง ฝนไม่ค่อยตก ฝนเพิ่งมาตกเมื่ออาทิตย์นี้เองอะ่ะก็ต้องรอให้ เห็ดเขาเจริญเติบโตสักนิดนึง ลุง นั่งรอในรถแหละ จะถามลุงว่ากินอะไรดี ไปทุกคนกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว Go home มากลิง Eller hur?
Vad sa du?
Go home.
Vill du hem?